สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแต่งหน้าเป็น ซอมบี้กันนะคะ หรือว่าเป็น หมาป่าก็ได้นะคะ เพราะว่ามีเขานะคะทุกคน สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอสทำอะไรนะคะ เอสเป็นช่างเย็บผ้านะคะ แล้วก็เย็บหมวกด้วยนะคะ ทุกคน รับแก้เปลี่ยนทรงอะไรเกี่ยวกับงานผ้าและเป็นงานแฟชั่นของผู้หญิงนะคะ วันนี้เอสจะมาพูดถึงว่า เอสทำ YouTube ทำยังไงให้มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้น เราทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกดีและก็มีความสุขนะคะทุกคน เราอย่าไปมองตรงที่อุ้ยคนอื่นได้เยอะกว่าคนอื่น มีทรัพย์เท่านั้นเท่านี้หายเท่านั้นเท่านี้ คืออันนี้เอสจะ ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องตรงนี้นะคะ เอสอยากให้ทุกคนมา พูดถึงพลังบวกมากกว่านะคะว่า เป้าหมายเราคืออะไร ส่วนเป้าหมายของเอสนะคะ ทีแรกเลยเอสมีเป้าหมายที่จะนำเสนองานผ้า งานตัดเย็บของตัวเองนะคะ เอสทำหมวก เอสอยากจะเสนอให้ทุกคนรู้ว่าเอสใส่หมวกที่เอสเย็บนะคะ แล้วก็สามารถ ขายเป็นสินค้าได้นะคะ เป้าหมายของเอสคือ นำเสนอผลงานของตัวเอง แล้วก็ขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าหมวกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวสุขภาพ ของสาวๆนะคะ ทำยังไงให้เราดูดี ทำยังไงให้เราสวยนะคะทุกคน อันนี้คือเป้าหมายจริงๆของเอสเลย แต่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมของเอสนะคะ วันนี้ก็เหมือนกัน เอสจะเห็นพี่ๆเพื่อนๆหลายคนนะคะ พูดถึงว่าทำแล้วเครียดนะคะ แต่เอสจะบอกพี่ๆทุกคนว่าทำอย่าให้เครียดนะคะ ทำให้เรามีความสุข เอสดีใจนะคะที่ได้ ฝึกทำ YouTube นะคะ เราได้รู้จักเพื่อนใหม่หลายคนนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้รู้จักอาชีพของเพื่อนด้วย มันมีความรู้สึกดีเราได้เพื่อนมากเพิ่มมากขึ้น เหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คือ ช่วงสภาวะแบบวิกฤตอย่างนี้ คนเขาออกนอกบ้านไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรเพื่อผ่อนคลายนะคะ ให้เรารู้สึกดีรู้สึกสนุก เพราะฉะนั้นการทำ YouTube มันก็ได้หลายอย่างหนึ่งเราได้เพื่อนสองเราได้อาชีพ เราได้รู้จักหลาย ๆ อย่างจากประสบการณ์ของคนอื่นด้วยเรามีคนมาแชร์เรื่องประสบการณ์หลาย ๆ อย่างอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปตรงนั้น เพราะฉะนั้น เราทำอะไรก็ได้ค่ะ ให้เรามีความสุข เราทำให้มันสนุกนะคะทุกคน เอสเข้าใจว่า ทุกคนมีเป้าหมาย ทุกคนอยากไปถึงนะคะ แต่ถ้าเราเร่งหรือรีบมากจนเกินไป มันอาจจะถึงช้าหรือเร็วก็ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ให้ทำ แบบมีความสุข ให้ทำ แบบสนุกนะคะ ไม่ต้องทำแล้วเครียด ไม่ต้องมานั่งคิดว่า โอ๊ยวันนี้กระเบื้องฉันหลุด โอ๊ยวันนี้ยอดซับฉันไม่มี ถ้าคุณคิดอย่างนี้ อันนี้คือส่วนตัวของเอสนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกแบบกดดันนะคะ กดดันตัวเอง แล้ว แถมไปไหนมันก็รู้สึกแบบ ไม่มีความสุขอะค่ะ แต่สำหรับเอส ทำ และเอสมีความสุข มีความสุขที่ได้คุยกับเพื่อนหลายคน พี่หลายคน แม่หลายคน ป้าป้ายายยายหลายคน อันนี้คือบอกได้เลยว่าความสุขมาก เป็นความสุขจริงๆค่ะ ความสุขที่ เราได้สัมมาอาชีพใหม่ด้วย ที่แน่ๆหนึ่งเราได้นำเสนอสินค้าเราด้วย วันนี้เราอาจจะยัง ขายไม่ดีขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ ทำไปก่อนลงไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันช่วง